คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับรอบนี้เราก็มาอยู่เกมช่องหลักนะครับกับเกมอาแปะลูกรักของเรานะครับทุกคน <laughs> นะจากรอบเช้าไปเล่นเกมมาจองเวสองนะครับก็ลงในช่องช่องใหม่ช่องไรอันคิง official นะใครที่ยังดูดูไปดูได้เลยนะครับผมมา ก็นะครับกลุ่ม luckytime นะครับเหมือนเดิมกลุ่ม luckytime คือกลุ่มนะครับคอยแจ้งเตือนเวลาในการเล่นเกมนั่นเองกลุ่มพูดคุยนะครับใครได้ใครเสียเกมอะไรก็จะส่งมาในกลุ่มอะไรประมาณนี้เลยนะครับนะ และก็ใครมีเทคนิคอะไรดีๆเจ๋งๆเวลาตอนที่เล่นแล้วแตกเนี่ยก็จะมาแชร์ๆกันแบ่งปันความคิดเห็นแบ่งปันเทคนิคกันนั่นเองนะครับนะแล้วก็เป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มจะเพิ่มอัตราเปอร์เซ็นต์การแตกให้กับเรานั่นเองนะครับนะเป็นกลุ่มคอยแจ้งเตือนวันหนึ่งเนี่ยก็จะแจ้งประมาณหกรอบ หกถึงเจ็ด รอบนะครับทุกคนนะเออนะครับก็เล่นกันได้ตลอดทั้งวันนะครับทุกคน <laughs> เออนะครับนะเข้ากลุ่มนะครับก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับผมมา ลุยกัน งบพันเก้านะครับก็ได้มาจากเกมมาจองนั่นเองนะครับทุกคนเออก็ ผมจะไม่ซื้อก่อนนะครับทุกคนผมจะมาขอบปั่นก่อนแล้วกันนะครับนะสัก สามห้าสิบหมุนปะ อ่ะสักสามสิบหมุนก่อนแล้วกันนะครับทุกคนมาขอเปิดโทโบแล้วกัน แล้วเดี๋ยว ไม่แน่อาจจะซื้อนะครับอาจจะไปซื้อ แบบสิบหรือไม่ก็แบบยี่สิบเลยนะครับทุกคนเฮ้ย ชิงฉับโอ้โห ชิงฉับแปะนอนมาดิ <laughs> ชิงฉับไม่ลงเมื่อกี้วะ เจต่อเป้า ไม่ต่อว่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บว่าไง โอ้โหโอ้ยทุกคนมีลุ้นแล้วนี่ไงเหตุผลที่ว่าให้ปั่นก่อนซื้อทุกคน ปั่นก่อนซื้อกันโอ้โหไม่ลงว่ะแต่คือมันมีลุ้นกว่าไงทุกคนนะดีกว่าเรามาถึงก็ซื้อซื้อเลยอะนะอย่างน้อยอะลองปั่นก่อนสักนิดแล้วกัน แต่อย่างน้อยสักสามสิบหมุนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสิบหมุนสามสิบหมุนสามสิบหมุนนะผมว่าสวยนะลองปั่นไปก่อนนะ สามสิบ หมุนห้าสิบหมุนก็ถือว่าได้นะครับนะ ลองปั่นไปก่อนนะเผื่อว่าเขาฟรีเราก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ช็อตนี้ไหลสิบไหลแน่นอนสิบไหลอยู่สิบไหลไปเปลี่ยนเป็น Y มีต่อไหม J Q อือหือไม่ลง ไป ครับ อื้อฮือ ไม่เข้า งั้นก็ซื้อเลยนะครับ <laughs> อ่ะ รอบนี้นะครับทุกคนผมจะหมุนไม่เยอะ ผมจะหมุน สิบสองคูณสิบสอง นะครับ พอดี เออ เห็นท่านผู้ชมนะครับ คอมเมนต์มาว่า สิบสองคูณสิบสอง เนี่ยเขาเล่นบ่อย และก็แตกดีเหมือนกัน ผมก็เลยว่า เราจะมาลองดูอะไรกันนะครับว่า สิบสองคูณสิบสอง เนี่ย จะโอเคไหม หมุนก็ไม่เยอะเองคนนะ เราก็ไม่ต้องเสี่ยงให้มันเยอะนะครับทุกคน เออ มาเราคูณ สิบสอง ครับ ได้เปล่า ได้เปล่า โอเค มาลุยกันทุกคน สิบสองคูณสิบสอง นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเขาหมุน สิบสองคูณสิบสอง บ่อยมากนะ แล้วเขาก็แตกนะครับทุกคน เออ ก็เฮ้ย ตัวเดียวไม่ลงว่ะ แต่ผมยังไม่จ่ายเลยนะ <laughs> ยิบหายแล้ว เฮ้ย ไม่จ่ายเลยว่ะ เค เอ โอ้โห เค กับ เอ สลับกัน เรียบร้อย โอ้ย พันหนึ่งร้อย เรียบร้อยเห็นปะ เรียบร้อย เคไหลโย เฮ้ย ปลาบูทอง ปลาทอง อื้อหือ มาว่ะทุกคน มาช้าแต่มานะ เออ แปะบอกมาช้าแต่มานะ <laughs> โอ้โห ที่คนดู เมื่อกี้ประทัดแถวสองไม่ลง พันกว่านะบอกเลยเมื่อกี้ ถามว่าลงเมื่อกี้พันกว่าเลยนะ สี่สามสองครับ เฮ้ย ได้อยู่นะ กำไรพัน พันหนึ่งอะ เฮ้ย เค โอ้ ได้อยู่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กำไรพันหนึ่ง ได้อยู่ครับ ไม่เสียหายนะโอ้ย มา เราซื้อ เอ้ย เราปั่นใช่ไหม เรารอบนี้เราก็ซื้อแล้วก็ปั่น ตอนนี้ผมจะปั่นอีกรอบหนึ่ง <laughs> สลับกัน สลับกันดู นะ สลับกันดูทุกคน คือตอนนี้เราก็กำไรอะ เข้าใจปะ เออ เราถือว่าเอากำไร ตอนนี้เอากำไรมาเล่นนะทุกคน สามสิบหมุนเนี่ย อืม ทุนเราตีพันเก้าไง ตีไปสองพันไป กลมๆ แล้วทีนี้กำไรที่เหลือเศษเศษเจ็ดร้อยกว่าเนี่ย ก็คือเป็นกำไร เราเอากำไรมาเล่น อ่า เลยลองหมุนดู ครับ ปั๊บ แต่หากว่ามันยังไม่เข้านะฮะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะซื้อเหมือนเดิม แต่หากว่าได้กำไรแบบตามสมเนื้อทุกคนนะ ได้กำไรแบบพอสมควรเนี่ย ผมก็อาจจะจบเลยนะ แต่มันก็ไม่มากว่ะ มันแข็งจริงว่าเข้า เข้าโคตรยากว่ะช่วงนี้ โอ้ สวย อีกห้าหมุน ไม่เข้าว่ะทุกคน เอ้ย ปั๊บ ไม่ลงนะครับ อ่ะ โอเค ก็ซื้อเหมือนเดิมครับผม หมุน อ่ะ ผมจะหมุนเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ สิบสองคูณสิบสองทุกคนนะ เราจะเล่นไม่เยอะนะครับ รอบนี้ อุ้ย ตกดำว่ะ อืม ขอสักสิบหมุนแล้วกันอะ ก่อนซื้อ ตกดำอ่ะทุกคน หรือว่ามันเอาคืนวะ มันเอาคืนแน่ผมว่า <laughs> มีอะไรไหม เสียดาย เฮ้ย ไป เอาดิ อืม แม่ได้กำไรแล้วไม่หยุดนะทุกคนนะ เฮ้ย ตั้งมาเลยครับ สิบสอง นะครับทุกคน สิบสองคูณสิบสอง เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ สิบสอง สิบสอง ก็ถือว่าได้นะ กำไรเท่านึงนะครับ อ่ะ โอเค คือเรามันไม่เสี่ยงเยอะด้วยไงทุกคนนะ นะ มันไม่เสี่ยงเยอะด้วยนะครับทุกคน กลางกลาง กลางกลางก็สิบสี่อ่ะ สิบสี่ สิบสี่ กลาง เฮ้ย แปะนอนสักตัวดิ เฮ้ย สักรอบดิ แปะไม่ง่วงบ้างเลยวะ ฮะ แปะไม่ง่วงบ้างเลยเหรอวะ เออ K A K A K A A K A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  ไม่ลงวะเฮ้ย ไม่ลงเว้ย หนักนะรอบเนี้ย ดูทรง ดูทรงไว้ก่อน K เป้า A ก็ได้อะ K โอ้ไม่มาทุกคนนี่ สามหมุนสุดท้ายว่ะ A แถวแรกหน่อย สวยครับ เปลี่ยนเป็น Y ช็อตนี้มีไหลไหม K เหรอ โอ้โห K โอ้ย my god K ไม่ไหลให้ อือหือ หกสามหกนะครับ เมื่อกี้ โอ้ย เสียดาย K เหรอทุกคนนะ อ่ะ ขอปั่นมือแล้วกันไป โอ้ยจากที่ได้กำไรวะจะหมดแล้ววะ เพื่อนเพื่อนแปะแปะลูกรักนะ ไม่ให้ต้องกดเครื่องกันเลยโอ้ยคิวเต็มกระดานว่ะเฮ้ยแปะนอนสวย ป๊าบหนึ่งหนึ่งเก้า สวยไหลไป เอ้ย อ่ะมันตาร้อนว่ะทุกคน <laughs> อ่ะหากว่าตกดำก็คือจบนะทุกคนรอบนี้นะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม อืม สิบสองไม่หมุนเยอะเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมนะทุกคน ฮ่ กำไรที่ได้มาจากมาชง <laughs> โอ้โหหมดว่ะฮะแม่งเอ้ยเหลือแค่นี้อ่ะไปดิ โอ้ย เนาะมันจากตกดำก็ตกดำ อืม ไปไปหมด เฮ้ย หมด คือก็ไม่โทษใครทุกคนนะ ไม่ผมคิดว่ามันน่าจะ อีกสักนิดนะนะนะอีกสักไอ้คำว่าอีกสักนิดของคนเราเนี่ยทุกคนนะสุดท้าย ไม่มี <laughs> ไอ้คำว่าอีกสักนิดแหละทุกคนนะก็เลยหมดนะครับทุกคนเออเป็นไงครับกำไรจาก เอ่อมาจอง หมดนะครับโดนแดกไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เออ โอเคไม่เป็นไรครับทุกคนก็ นะครับ จำไว้ด้วยนะครับทุกคนนะอีกคำว่าอีกสักนิดนั่นแหละนะครับทุกคนมันจะไม่เหลือ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเราเราค่อยกลับมาแก้ตัวใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเกมอื่นกันต่อดีกว่านะสักช่วงเย็นๆหรือไม่ก็ สักประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะทุกคน เย็นๆจัดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันรอบ บ่ายนี้ไม่ work กว่าทุกคน โอเคงั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนนะครับใกล้จะครบหนึ่งพัน sub แล้วนะครบหนึ่งพัน sub เมื่อไหร่เราแจกกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับทุกคนยังไงก็ช่วยกัน คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับแล้วก็แชร์ก็จะยิ่งดีก็จะขอบคุณมากทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวก็ ไว้เจอกันรอบต่อไปนะครับรอบนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
No, no, no.